สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับอัปเดตล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Aurora Store นะครับหลายคนที่ใช้ Aurora Store จะรู้กันอยู่นะครับมันสามารถช่วยให้เราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันที่ยังไม่มีในส่วนของตัว App Gallery ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้รองรับทุกแอป 100% นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวนี้ครับมันจะดึงรูปแบบของเจ้าตัว Play Store ออกมาเลย มันก็จะมีทุกแอปใน Play Store นะครับแต่ว่าเครื่อง HUAWEI รุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ไม่มีบริการ Google Service ติดตั้งมาเนี่ยครับเวลาโหลดแอปที่มีบริการ Google Service มาจะใช้งานไม่ได้นะครับแต่ว่าแอปอื่นๆนะครับที่ไม่เรียกหาบริการ Google สามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไป แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเขามีการอัปเดตบ่อยเป็นเวอร์ชัน 4.0.2 มันมีปัญหาในเรื่องของตัวการติดตั้งแอปพลิเคชัน โดยเฉพาะเครื่องรุ่นเล็กๆอย่างเช่น Y5P Y6P นะครับมีปัญหาการติดตั้งหลายแอป ล้มเหลวไม่สามารถติดตั้งได้นะครับอย่างล่าสุดผมทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็มีเพื่อนสมาชิกหลายคนแจ้งผมมาว่าเจ้าตัว Chrome เนี่ยมันติดตั้งได้นะ แต่มันเปิดใช้งานไม่ได้ ผมก็เลยมาทดสอบแล้วก็ทำวิธีแก้ไขเพิ่มเติมให้เพื่อนสมาชิกทุกคนได้รับทราบกันนะครับมาดูกันครับวิธีการครับทำยังไงกันบ้างนะครับ คราวนี้เรามาถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกหลายคนนะครับแต่ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับ Aurora Store นะครับ AURORA แล้วก็เว้นวรรค STORE นะครับแตะเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เลือกดาวน์โหลดจากหน้าเว็บไซต์เขานะครับ เว็บไซต์เขาชื่อว่า Aurora OSS คือตัวนี้แตะเข้าไปเลยนะฮะ ตอนนี้หน้าเว็บไซต์เขามีการปรับปรุงใหม่นะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดให้เราแตะที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกตัวด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือ stable คือตัวเสถียร ตัวไหนตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เขาทดสอบนะครับ มันก็ยังไม่เสถียรมากนะ ผมแนะนำให้เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย แต่สำหรับเครื่องไหนอย่างเครื่องผมเนี่ยติดกดตัว stable ไปมันไม่ยอมดาวน์โหลดให้เราหรือว่าบางทีมันขึ้นไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แนะนำว่าวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ใครเจอปัญหาตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปไม่ได้ ให้เราเลื่อนมานิดนึงนะครับ ตรงคำว่าตัว change lock ตรงนี้change ตรงนี้ change lock นะครับ จะมีคำว่า here แตะคำว่า here ตรงนี้นะครับ มันจะนำไปสู่ในส่วนของตัวอีกหน้าเว็บหนึ่งนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Aurora Store 4.0.2 APK แตะเข้าไปนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใช้วิธีการดาวน์โหลดจากตรงนี้แทนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีปัญหาก็ดาวน์โหลดจากตรงปกติทั่วไปได้เลยนะครับคราวนี้เราติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ อาจจะต้องรอเขาปรับปรุงแก้ไขนะครับโอเคนะครับ เมื่อมาเด้งมาแบบนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วให้เราก็กดยอมรับนะครับ กด next ไปเลยนะ next ไปเลย แล้วก็ next ไปอีกครั้งหนึ่งตรงสีก็เลือก next ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มากดอนุญาตโดยการแตะตรงนี้นะครับ กดอนุญาตแตะตรงนี้ครั้งหนึ่งกดให้ติดตั้งจาก แหล่งดาวน์โหลดภายนอกนะครับแล้วกด finish นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว Spoof Manager ตัวนี้นะครับ มันขึ้นแบบนี้ให้เรายังไม่ต้องกด Apply นะ ให้เรากดฝั่งซ้ายมือตรงนี้ นะครับให้เลือกฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ให้เราแตะที่ตรงจุดไข่ปลา 3 จุดมุมบนขวา นะฮะแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Spoof Manager ตรงนี้ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมให้ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ แต่คราวนี้ผมจะลดขั้นตอนนะครับ คราวนี้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาครั้งก่อนผมให้เปลี่ยนเป็น OnePlus X ใช่ไหมครับ คราวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นในส่วนของตัว Redmi 5 เพราะผมลองแล้ว Redmi 5 ตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งได้ทุกแอป แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับคราวนี้เรา back กลับมานะครับ พอเราติ๊กถูกตรง Redmi 5 แล้วเราก็ back กลับมา หลังจากนั้นเช่นเดิมนะครับ อย่ากด Apply นะครับ กดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะพยายามเปลี่ยนให้เป็นHUAWEI เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงชื่อเลยโดยใช้บัญชี Gmail นะฮะ ถ้าใครไม่มีก็สมัครให้เรียบร้อย แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับ กดล็อกอินไปเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดฝั่งซ้ายถ้ามันเด้งออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันพยายามจะให้เปลี่ยนHUAWEI คราวนี้เพื่อความชัวร์เรามาที่จุดมาที่ขีด3ขีดมุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลือกตัว Spoof Manager แล้วไปดูว่ามันเป็นตัว Redmi 5 หรือไม่นะครับ นี่ฮะเป็น Redmi 5 นะครับคราวนี้เรา back กลับมา เราลองติดตั้งแอปพลิเคชันดูอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Chrome ที่มีปัญหาเดี๋ยวผมก็จะลบก่อนครับ ผมมีในเครื่องอยู่แล้วนะครับ มีไหมเอ่ย Chrome ผมมาติดตั้งแล้วนะลบออกก่อน คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งให้ดูใหม่นะครับ ผ่านเจ้าตัว Aurora Store สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ แตะที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์เลย ปัญหาของหลายคนนะครับ ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ปกติ แต่ว่าติดตั้งเนี่ยมันติดตั้งไม่สำเร็จนะครับ มันขึ้น Error ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้เห็นไหมครับ ว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันขึ้น Success แล้วก็ Open นะครับ เดี๋ยวลองไปลองเปิด Chrome ดูว่ามันสามารถเปิดได้ใช่ไหมนะครับ หรือว่าใช้งานได้หรือไม่นะฮะ นี่ฮะก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งหลายคนที่ใช้วิธีการเปลี่ยนเป็น OnePlus X ติดตั้งได้แต่เปิดใช้งานไม่ได้นะครับ คราวนี้ติดตั้งได้ปกติแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ติดตั้งไปแล้วแล้วยังมีปัญหาอยู่แนะนำวิธีการนะครับ ให้เรามาที่ขีด3ขีดมุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ มาที่ Spoof Manager นะฮะแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นให้เปลี่ยนเป็นตัว Redmi 5 นะฮะพอเปลี่ยนเป็น Redmi 5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา back กลับมานะฮะแล้วก็มาที่คำว่า Account นะฮะแล้วก็ทำการ log out ออกนะครับ หลังจากนั้นก็ล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับล็อกอินอีกครั้งด้วยบัญชี Gmail อันเดิมเลยนะครับ เพราะมันต้องออกจากระบบก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับเรากดยอมรับ พอมันล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำเนี่ยล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมแนะนำว่าให้เคลียร์หน้าแอปออกก่อน1รอบหรือว่าถ้าให้ดีแนะนำว่าให้รีสตาร์ทเครื่องรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าเราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้หรือไม่นะครับย้ำนะครับถ้ามันเปลี่ยนถูกต้องตรงในส่วนของตัว Spoof Manager เป็น Redmi 5 เนี่ยมันจะสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปที่มีปัญหาได้นะครับถ้าทำตามนี้จะได้แน่นอนนะครับเพราะผมทดสอบแล้ว แล้วก็แนะนำเพื่อนสมาชิกหลายคนไปไม่ต่ำกว่า 10 คนแล้วนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งรุ่นเล็ก ๆ อย่างเช่น Y5P Y6P หรือว่าแท็บเล็ตอย่างตัว T8 ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ